สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูผักงามโดยตามธรรมชาติก็มีนะคะ ขึ้นเองโดยที่เราไม่ปลูก ทำไมขึ้นเองแล้วงาม สาเหตุก็มาจากการปรุงดินค่ะ เราก็จะมาคุยกันเนาะ เรื่องทำยังไงผักถึงงาม เริ่มต้นไปก็มาดูนี่ก่อนนะคะ ไม่ค่อยได้ยกละพักหลังเนี่ย ยกป้ายรายการสินค้านะคะ แล้วก็ช่องทางติดต่อของป้ากิ๊ก ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ป้ากิ๊กนะคะ ยุพาลัย สองสี่เก้าเก้า เอาแคปหน้าจอไว้แล้วก็ดูตามนี้นะคะ วันนี้จะพามาดูเริ่มจากดูผัก ปรุงดินให้ดีๆนะคะ ผักถ้าเราปลูกแล้ว เรามีต้นผักที่เขาเขาออกดอกเมล็ดพันธุ์เขาแก่ เช่นผักโขมนะคะ หรือว่าผักต่างๆที่อยู่ในสวนของเราเนี่ย เขากระเด็นมาแล้วมาตกลงในถุงในกระถางที่เราปลูก เขาจะงามโดยอัตโนมัติก็คือดินของเราเนี่ยดีค่ะ แต่ถ้าบ้านใครนะคะ เมล็ดอะไรก็แล้วแต่กระเด็นมาตกแล้วไม่งามไม่งอก อันนั้นก็แสดงว่าดินยังไม่ดีค่ะ ดินดีมาดูอย่างนี้ค่ะ ปลูกอะไรก็จะงามหมดนะคะ เห็นไหม อันนี้แตงกวาเพิ่งเพิ่งจะปลูก ป้ากิ๊กทำเสาให้เมื่อวันซืนขึ้นละเลื้อยขึ้นมาแล้วเร็วมาก เร็วจริงๆค่ะ เดี๋ยวก็ออกลูกละ ส่วนที่ออกลูกไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วปรุงดินยังไงดีก็ป้ากิ๊กเคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะ การปรุงดินก็คือสี่อย่างนะ ส่วนผสมสี่อย่างก็คือมีดินร่วน แกลบดำ ขุยมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกส่วนมากทั่วๆไปก็จะเน้นพวกขี้วัวป่นเนาะ ทีนี้ถ้าเราปรุงครั้งแรกแล้วต่อไปแทบจะไม่ได้ปรุงเลยค่ะ ทำไมแทบจะไม่ได้ปรุง เราปรุงไว้เยอะ ปลูกไปเยอะ เราเอาไปตากแดด พอผลผลิตเราเก็บหมด ถอนต้นถอนอะไรทิ้งเราเอาไปตากแดดนะคะ เอากลับมาใช้แทบจะไม่ต้องปรุงเลยเพียงแต่เติมธาตุอาหารเข้าไปแค่นั้น คือเติมปุ๋ยที่เรามีนะคะ อาจจะเป็นขี้วัวป่น ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักนะคะ ฮิวมัสที่ป้ากิ๊กมีอยู่เนี่ย ก็แล้วแต่ตัวไหนที่อยากจะใช้ป้ากิ๊กก็แล้วแต่จะสะดวกใช้ แต่ต้องเติมนะคะ พอเราเติมเข้าไปเราก็สามารถที่จะเอาดินเก่านี่แหละกลับมาปลูกได้ ผักก็จะงามอย่างเงี้ยหมดทุกอย่างค่ะ แล้วในช่วงของการปลูกเราก็ต้องเติมปุ๋ยด้วยนะ ปลูกไปสักประมาณสักสิบวันก็เริ่มให้ปุ๋ยไปบ้าง สิบห้าวันอ่าเต็มที่นะคะ อย่าเกินนั้น เราก็พยายามเติมปุ๋ยให้เขาไปเรื่อยๆ ก็ปุ๋ยอะไรก็ใช้ไปอย่างที่ป้ากิ๊กบอกเนาะ ทีนี้จะพามาดูว่า นี่ค่ะป้ากิ๊กไม่ได้ปลูกนะคะ ผักพวกนี้ปลูกครั้งเดียวหลายปีแล้ว เขาก็จะต่อเนื่องกันเองค่ะ เมล็ดเขากระเด็นมาเนาะ พอเขาแก่เขาก็กระเด็นมาตกตรงนั้นตกตรงนี้เดี๋ยวจะพาดูเรื่องจริงนะคะ ไม่ได้ปลูกจริงๆค่ะ กระถางแต่ละกระถาง
บอกด้วยอะไร
อันนี้ผักโขมจีนพันธุ์สายพันธุ์นี้หลายปีแล้วที่อยู่กับป้ากิ๊กเนี่ยไม่เคยได้ปลูกเลยพักหลัง เขาจะออกดอกข้างหน้าบ้านออกดอกมีคนมาขอไปเอาไปปลูกป้ากิ๊กก็อ้าวเก็บไป เนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องหมั่นตัดนะคะเขาก็จะแตกแขนงออกมาให้เรา ดูซิต้นเดียวต้นเบิ่มเบิ่มอย่างเงี้ย จะพามาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นผักโขมเหมือนกันแต่เป็นผักโขมโบราณค่ะกินได้ เราตัดข้างล่างเขาก็จะแตกนะคะ ตัดอย่างเงี้ย ตัดออกไปเขาก็จะแตกต้นอ่อนๆให้เราเก็บกินได้ แล้วก็ผักบุ้ง ปลูกโดยไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจยังไงป้ากิ๊กเอาเมล็ดเข้าไปปลูกในในลังโฟม ปลูกในน้ำในแก้วค่ะ เสร็จแล้วเขาเหลือติดแก้วอยู่นิดเดียว ก็ไม่รู้กี่เมล็ดละค้างอยู่ก้นแก้วก็เอามาสะบัดบัดไว้ตรงเนี้ย สะบัดไว้กระถางเนี่ยก่อนนี้ตรงนี้เป็นต้นพริกค่ะ ถอนไปละ ต้นพริกที่แก่อย่างเงี้ยป้ากิ๊กก็เอามาสะบัดไว้ นะตอนนี้ต้นพริกตายไปละ ก็ดูเขาขึ้นดูต้นเบิ่มเลยค่ะ เนี่ย เราก็สามารถที่จะตัดให้เขาแตกไปเรื่อยๆนะคะ ผักบุ้งเห็นไหม สวยไหมคะ อันนี้ตัดไปละ ดินดีค่ะ ดินดีอะไรก็งามหมด ดูต้นเบิ่ม ขยายได้นะคะ เนี่ยป้ากิ๊กทำไว้ให้ดู เอาตัดต้นเล็กชำต้นใหญ่แล้วก็ตัดเป็นข้อเป็นเป็นท่อนได้นะคะ ตัดแล้วก็เอามาชำอย่างเงี้ย ออกรากแล้วก็เอาไปปลูก เราก็จะจะได้ผักบุ้งต้นใหญ่ๆไว้กินค่ะ เดี๋ยวดูสิเนี่ยไอ้ มะละกอค่ะ มะละกอก็มางอกมาขึ้น ถ้าดินดีนะเขาจะงอก ทุกอย่างที่มีเมล็ดพันธุ์เข้ามาเนาะ อาจจะมากับการให้ปุ๋ยให้ ป้ากิ๊กเอามาหมักมาฝังไว้นะคะ กินมะละกอเสร็จก็เอาเปลือกเข้ามาฝังไว้เขาก็จะงอกขึ้นมา เนี่ยผักโขมกระเด็นมาเองทั้งนั้นค่ะ ไม่ได้ปลูกค่ะ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอาไปต้มจืดแล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับต้นพริก
ขึ้นเองเดี๋ยวก็โตเนี่ยเต็มไปหมดเลย อ่าตามมาดู ค่ะอันนี้ก็ตัดไปแล้วมันตัดนะคะเขาก็จะแตก เนี่ยอันนี้ถ้าเราไม่ตัดก็เป็นดอกเต็มไปหมดละ ถ้าป้ากิ๊กไม่ตัดตรงนี้ออกก็ดอกเต็มละแล้วก็กระเด็นไปอีก ไปตกตรงไหนก็งอกหมดถ้าดินบ้านเราอุดมสมบูรณ์เนาะ ดูข้างหลังนะคะ เห็นไหมตรงนี้ก็มาอีกเนี่ย ก็ถึงจะพามาดูว่า ดินดีทุกกระถางนะคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับมก
เป็นกระถางต้นมะเขือด้วยมะเขือยาวกระเด็นมาตกเนี่ย เห็นไหม มะเขือยาวก็ออกลูกแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปลูกป้ากิ๊กเด็ดแขนงเขาเอามาชำลงตรงนี้ เพื่อที่จะขยายพันธุ์อันนี้ยังเหี่ยวอยู่เลย เหี่ยวเหี่ยว เห็นไหมดินดีงามทุกอย่างค่ะฟักทองก็เพิ่งจะเอาเมล็ดเข้ามาหยอดไว้ในนี้ ดูกุยช่าย ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ นะ ถ้าดินเรางามทุกอย่างจะงามหมด นะคะมาดูผักโขมข้างนอกอีก นี่ ข้างนอกนี่เป็นแหล่งเลยค่ะตรงนั้นขึ้นป้ากิ๊กตัดไปทิ้งเยอะมากเลยเป็นดอกแล้วก็กระเด็นมาดูสิเนี่ยต้นเท่ายักษ์เลย ดินดีก็จะเป็นอย่างนี้ดูลำต้นเขา <laughs> มีที่ไหนคะผักอินทรีย์อวบๆอย่างเงี้ยอยากกินไหมอยากกินปลูกครั้งเดียวนะคะไปซื้อเป็นซองมาก็ได้ ครั้งเดียวต่อไปก็ไม่ต้องละทุกปีทุกปีป้ากิ๊กก็จะมีผักโขมเนี่ยขึ้นยิ่งหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะตกมาเองเห็นไหมอันนี้ก็กระเด็นมาอยู่ที่ กระถางเนี่ย ต้นหอม ต้นหอมก็ถอนไปเยอะแล้วล่ะถอนให้ เอฟ ซี ไป เมื่อเดือนที่แล้ว เป็นบัวเลย เอามาดูนี่อันนี้ก็ดินดีมาเอง ไม่ได้ปลูกค่ะผักบุ้งไทย ดูยอดสิเนี่ย ใหญ่ไหมคะ ผักบุ้งไทยแกงส้มอร่อย ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ ยอดอวบๆทั้งนั้น นี่ค่ะ ดูยอดใหญ่มากๆเลยค่ะ เนี่ย ผักบุ้งไทยหากินยากนะคะบางทีป้ากิ๊กไปซื้อจากแกงส้มโอ้โหไปตลาด ไปตลาดตลาดที่หนองอุโบสถใกล้ๆตลาดนัดหาทั้งตลาดไม่มีค่ะ ไม่มี ทีนี้เราก็จะมาปลูกเองละ นี่เป็นผักบุ้งไทยแล้วมาดูผักโขมจริงอีกกอหนึ่ง ต้นเดียวค่ะตัดไปกินแล้วดูดูข้างล่างให้คุณลุงถ่ายให้ดู กล้องจับให้ดูนะคะต้นเดียวนะคะ เนี่ยตัดไปกินแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ย กินไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ ใครที่ไม่มีผักอินทรีย์กินป้ากิ๊กอยากให้ปลูกอย่างที่ป้ากิ๊กปลูกเนี่ยแล้วก็ปล่อยเขา เขาก็จะกระเด็นไปตกดินตรงไหนที่อุดมสมบูรณ์เขาก็งอกของเขาเองเนาะ โอ้โหเยอะแยะเลย ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะออกดอกค่ะ แต่ละต้นแต่ละต้นดู ไปนึ่งจิ้มน้ำพริกนะคะ โอเค ดูข้างหลังเอาให้ดูคะน้าหน่อย คะน้าที่หว่านเมล็ด นะคะล้อยางนู้นตัดกินไปหมดแล้วคุณลุงส่องเหลือแต่ตอละ จะมาถอนละค่ะ อันนี้ก็จะตัดละ แล้วป้ากิ๊กจะมาคุยเรื่องใบเนี่ยใบขอบใบไหม้เกรียมนะเพราะอะไร ไปคุยกับผู้รู้มาเขาบอกว่าช่วงที่แดดจัดๆเนี่ยแดดร้อนมากๆเราไม่มีสแลนให้เขาเนาะ เขาอยู่กับแดดเสร็จแล้ว ปากใบเขาเนี่ยช่วงแดดจัดๆตอนเที่ยงตอนบ่าย เขาจะปิดค่ะพอปากใบเขาปิดนะ อากาศออกซิเจนที่อยู่ในลำต้นของเขาเนี่ยออกไม่ได้ พอออกไม่ได้เขาดันออกมาก็จะทำให้เกิดสภาพนี้พอออกมาไม่ได้เกิดขอบใบเนี่ยไหม้เพราะเขาปิดปากใบหมดละ นี่คือสาเหตุขอบใบไหม้ก็คือแดดจัด อยากกินไหมคะน้าเห็นไหมปลูกนะคะ ไม่ว่าจะหนาวจะร้อนปลูกได้หมดผักขอให้เรารดน้ำให้ถึงๆหน่อย อันนี้ยังไม่ตัดเพราะว่ายังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินเนาะ
เออเยอะแล้ว
อืมอันแค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วเห็นไหม โอ้โหอยากแจก เอฟ ซี จังเลย <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้กระตุ้น นะ เอฟ ซี ให้ปลูกผักอินทรีย์ไว้กิน ดินดีปลูกครั้งเดียวอะไรอะไรก็งอกขึ้นมาให้เรากินได้นะคะถ้าเมล็ดพันธุ์มาตกโอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ